ครับสวัสดีครับมิตรรัก แล้วก็ เอฟ ซี นะครับแล้วก็แฟนหวยทุกๆคนนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็มา ลง ลาวพัฒนาให้ชมกันนะครับไปพิจารณาแนวทางลาวพัฒนานะครับ ผมสาวลาวนะครับผม งวดก่อนงวดที่ผ่านมาเข้านะครับนี่ครับสองสี่สี่สองแล้วก็สองสองเนาะลงให้ชมแล้วครับผมคลิปที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มานี่เลยครับของวันนี้เลยครับ ลุ้นกันอีกวันนึงจะเข้าหรือเปล่าเนาะ อ่างวดก่อนโน้ตเข้านะครับวันที่เจ็ดนะครับเข้าหกหกนะครับผมนี่หกหกครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็วันที่เก้าครับเข้านะครับสี่หกหกสี่เนาะ นะครับเข้าอยู่เนาะ ครับผมในเข้าเลยมาพลาดอ่างวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม นะครับเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็งวดนี้ครับนี่งวดนี้เข้านะครับสองสี่สี่สองแล้วก็สองสองเนาะ แล้วก็มา อ่า วันนี้ครับวันที่สิบหกนี้เนาะ วันนี้ครับผม วันนี้วันที่สิบหก เก้าหกห้านะครับวันนี้ก็มาลุ้นกันอีกวันนึงครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าไม่เข้านะครับผม ขอให้โชคดีทุกคนนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ